สวัสดีจ้า มื้อนี้ชมภาพบรรยากาศพี่น้อง ภาพบรรยากาศบริเวณรอบโรงแรมที่เราอยู่ เราพัก ทางนี้เป็นถนนย่างแบบห้องเฮาละเนาะ ชมดอกไม้ กลับไปทางฝุ่นมันจะมีสระน้ำ สวยงาม เอาคนน้อยก็ได้ เพิ่นอยากไปทางใดเพิ่นอยากลงยางนี่ เพิ่นอยากลงยางนี่ คนน้อยอยากลงยางได้ดิแม่ อาจ้ะ คนน้อยอยากลงยางได้ดิแม่ ป้าป้า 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 สระน้ำสวยงาม โอ้สุดโรงแรม ป้าป้า ป้าป้า ไปไปทางนี้นะ เป็นไปเพื่อจะเล่นน้ำม่วนๆนะครับ ครับผม เด็กๆเล่นน้ำ ต้นอะไรเนี่ยโอ้ชุ่มชื่นดีครับ เป็นตะลมครับ เป็นตะลื่นครับ ว้าวมีเด็กๆเล่นน้ำด้วย สระเด็กเลย ไปเบิ่งน้ำ ครับผมมาดูเด็กเล่นน้ำนะครับ หลายมากเลย นะ อะไร โอ้ร่มรื่น บรรยากาศ ธรรมชาติฮะ โอ้สระอยู่พี่ก็มีติ แม่มีสระเยอะแยะเลย สระแปดสระ อันนี้ก็ของเด็ก ของเด็กบ่เนี่ย โอ้พี่เดี๋ยวมองเด็กน้อยเรียนพี่เด้อุ้ยบ่ได้เอาสูตรมาให้ขี้โยไหม เอาสูตรมาให้ขี้โยอาบน้ำนะ เอาสูตรมาพาน้องอาบน้ำเร็วๆไป ย่างไปเอาสูตรน้องแม่มาพาน้องอาบน้ำ นี่สิเอาลงบ่นี่ เอาชุดนี้ลงเลยป่ะ เอาชุดนี้ลงเลยบอกล่ะ อืมคิโยเล่นน้ำ ที่มาเล่นบ่ อ่าสระน้ำสวยงามเลยมีถ้ำพร้อม อยากเล่นอยู่บ่อยากเล่นก็ไปเปลี่ยนชุดติล่ะไป เปลี่ยนชุดไปลูกไป เอาบ่ไกลนี่ละอ้อมไป นี่สวยงามเอออยู่นี่ล่ะไป ปาคิโยเล่นน้ำ